สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ไร่รักดอยนะครับ มีวิวหน้าห้องพักนะครับ มีหมอก มีทะเลหมอกแล้วนะครับ วันนี้ ลมอย่างแรงครับ พัดวู้วู้วู้อย่างนี้เลย อืม อืม ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งแล้วนะครับ เหมือนจะตื่นสายแล้ว อืม
ตื่นสายอะไร ไม่ได้ตื่นสายสักหน่อย
ยังไม่กล้าเปิดประตูนะครับ เพราะว่า อากาศเย็นมาก เสียงลมนี่โหแบบ พัด แทบจะปลิวอะ โอ้หัวฟูเลย โอ้ เดี๋ยว เช้านี้เราก็ไป อ่าตรงจุดชมวิว ของภูทับเบิกกันนะครับ ระยะทางประมาณ หนึ่งกิโลกว่าๆ ประมาณ สามนาทีนะครับ ไป ไปชุดนอนนี่แหละ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ จุดชมวิวภูทับเบิก
หนาวมาก
ที่ ร้านกาแฟสิบเอ็ด อ่า ร้อยสิบเอ็ดโค้ง ภูทับเบิกคอฟฟี่นะครับ มาเรามาชม
รถหนักจะขึ้นได้ไหมเนี่ย
ขึ้นตรงไหน
ครับตอนแรกจะไปผาหัวสิงอ่ะ
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยลื่นลื่น
เออ เดี๋ยวเราจะไปผาหัวสิงนะครับ
ถ่ายรูปเฉยๆ
เดี๋ยวจะถ่ายรูปไปถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิวสวยๆมาให้ทุกคนดูนะครับผม ก็อาจจะได้ดู คนบางคนอาจจะได้ดูบางคนอาจจะเคยมาแล้ว ก็ใครที่ยังไม่เคยดู ก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ <laughs> จะพูดอะไรให้งงวะเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่รถนะครับผม เดี๋ยวเราก็เดินไปกินข้าวกันนะครับ ตรงนู้นนะครับ ซ้ายมือ
ดูดิ มองไปตรงนี้มันอย่างอย่างเอียงอ่ะ
เออ ตอนขึ้นมันมันไม่เอียงแบบเนี้ย
ไม่ใช่มันเอียงอยู่แล้ว
ไม่ใช่ตอนที่เราขึ้นมาไง ระดับสายตา
จุดเกิดเหตุ
จุดเกิดเหตุ
รถเขาไปแล้ว รถตู้เขาไป
เดี๋ยวเราเรามารับประทานอาหารตรงนี้นะครับ ฮะ
จะกินไหม
อาหารเช้ามาแล้วมีไข่ทานข้าวกันนะครับข้าวต้ม
มีไข่ด้วย
<laughs> ที่มัดหัวสวยจัง
แครอท
โอ้อาแคระมาฝาก
กินได้แล้วอร่อย
กินกัน
First trip ของเราสองคน
สวัสดีวันที่สามของการเดินทางท่องเที่ยวด้วยมอเตอร์ไซค์ของเราสองคนนะครับ เขาค้อภูทับเบิกนะครับ มาด้วยกันสามวันสองคืน วันที่สองนะครับ เราเก็บเต็นท์จากไปรษณีย์เขาค้อก็ประมาณสิบโมงแล้วนะครับ เราก็วิ่งมาเรื่อยๆมาที่ทุ่งกังหันลม พอไปถึงทุ่งกังหันลมเนี่ย เราก็ อยู่ที่ทุ่งกังหันลมนานเลยนะครับ ประมาณ สองชั่วโมง เราทำกิจกรรมขับรถ เอ ที วี ในของ เอ ที วี อ่ะเขาจะมีป่าชุมชนให้ขี่ เอ ที วี เข้าไป แต่เราได้โปรโมชั่น เอ ที วี ที่เป็นป้ายเขียวครับ ให้เข้าไร่มอลลี่ฟาร์มฟรี จากปกติที่คิดค่าเข้า ชมคนละ สิบ บาท แล้วก็เล่นฟอร์มูล่ามงนะครับฟรี จากปกติ คนละหรือคันละไม่แน่ใจนะครับ สี่สิบ บาท ทีนี้เราก็พอออกมาจากทุ่งกังหันลมเราก็เข้าสู่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ พอถึงวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วอ่ะเราก็เดินชมกันนานพอสมควร ก็ประมาณสี่โมงเย็นได้ จากสี่โมงเย็นที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วอ่ะ เราก็มาที่พักที่ภูทับเบิกนี้ไร่รักดอยนะครับ เราจองในราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท ราคานี้เป็นรวมอาหารเช้านะครับ ก็เขาจะมีข้าวต้ม อ่าแล้วก็ไข่ต้มให้นะครับ
มีกาแฟกับโอวัลตินด้วย
อ่า ในห้องก็จะมีอ่า น้ำขวดเล็กสองขวด แก้ว สองใบ แล้วก็มี กาแฟกับโอวัลตินอย่างละซอง ก็เมื่อวาน เมื่อวานก็มีเหตุการณ์ รถล้มนะครับ <laughs> พอดีว่า ไอสายรัดของที่เรารัดไว้ตรงปี๊บข้าง มันเด้งหลุดอันนึง เราก็กลัวกีดขวางการจราจร เพราะว่ามันเป็นทางชัน ขึ้นลงเนิน แล้วมีรถสวนกันค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็เลยแอบ เข้าอ่าเป็นรีสอร์ทอะไรสักที่หนึ่งจำชื่อไม่ได้ พอ เรารัดของเสร็จ จะออกจากรีสอร์ทนะครับ ด้วยความที่ว่า ทางมันเอียงอย่างเงี้ย แล้วมันจะเป็นทางลงอย่างเงี้ย เออเราจะเลี้ยวขวา พอออกรถมาสักหน่อยหนึ่งก็ล้ม แปะนะครับ ทำให้พักเท้า หน้าข้างขวา หัก แล้วก็มี วิธีแก้ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าถ่ายไว้ให้ดูแล้ว ก็ทำให้เราได้ เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะครับ จากการเดินทางท่องเที่ยว ครั้งนี้ครั้งแรก ที่เดินทางไกลๆแบบนี้ขึ้นดอยขึ้นภูแบบนี้ แล้วก็วันเนี้ยเราจะ ไปผาหัวสิงกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราก็ เก็บของแล้วก็เดินทางกันต่อเลยนะครับ
รถเรามันหนักเกินอ่ะ
ใช่
ไม่กล้าให้พี่ขึ้นกลัวพี่
กลัวมีมีที่จอดด้วยแหละ อ่า ตอนนี้เราก็กำลังเดินขึ้นไปที่ผาหัวสิงห์นะครับ จอดรถไว้ด้านล่าง ลบรถลบรถ สัมภาระเยอะนะครับ กลัวมันเอาไม่อยู่ อยากกินไอติม
วันนี้เดินมาคือโลแล้วค่ะ
<laughs> เพื่อความปลอดภัย เดินดีกว่า <laughs> นี่นะครับ วิวด้านขวาของเรา ข้างบนก็ตรงนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่า
จุดกางเต็นท์
อ๋อ โอเค
ต้องเดินวนไปทางนู้น
ข้างบนนี้เป็นจุดกางเต็นท์นะครับผม ก็จะมีเป็นรั้วรั้วล็อกๆ
เนี่ย
ฮะ อะไรอ่ะ
อุ้ยของเขาหล่นอ่ะ หรือเขาเอาวางวะ
กินเพลินเลยเขาเนี่ย
ให้หนูเดินเหนื่อยให้หนูกินเนี่ย
อ๋อ อะไรอีกแล้ว
แค่เดินแค่เดินยังจะล้มอ่ะ
เดินยังเซ นี่ถึงแล้วผาหัวสิง นี่เขาก็กางเต็นท์กันได้นะครับ ตรงจุดนี้ ตรงที่เป็นตรงนู้นอะผาหัวสิง จริงๆเขาไม่ให้เดินขึ้นไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวมันก็กลับไปเกาะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันกลับเดี๋ยวมันก็กลับไปเกาะ
เหรอ อ๋อ ไอ้ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่
พี่นึกว่านกปลอม <laughs> นกอะไรนกแก้วมาคอไหม เออ
ดูดูดูพี่ดูสองตัวนี้มันตีกันนี่
ไหน
นี่
จะเห็นไหมเนี่ย
หมอกบัง ดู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 
<laughs> แก๊กแก๊กเฮ้ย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  อย่าล่วง เดินทางกลับไปที่รถกันต่อนะครับ
นี่มันกี่โมงแล้วนี่
จากจุดชมวิวผาหัวสิงนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะ
มันประมาณหกชั่วโมงอะไม่แน่ใจว่าจะทันไหม
น่าจะ ขี่รถกลับแล้วนะครับวันนี้ เดี๋ยวให้น้องมิ้วเดินลงไปรอที่ ถนนนะครับ
อืม อันนี้ก็มาแวะไหว้พระที่วัดสะตือนะคะ อยู่ที่จังหวัดอยุธยา
สายยาวเลยเหรอ ปิดทองไหน
นี่ตรงนี้แล้วก็พระ
ตรงไหนก็ได้ใช่ไหม หึ
ทั้งหมดนี่เลย ใช่
หมดเนี่ยเหรอ
มันตั้งหลายใบ เด็กเสิร์ฟมาแล้วจ้า
ก๋วยเตี๋ยวมาเสิร์ฟแล้วครับ เตี๋ยวร้อนๆเลย เอาน้ำอะไรดีครับ
เอา เอาน้ำโค้ก
น้ำโค้กเหรอ
เดินไปเอามาให้ด้วยนะ
แป๊บนึงจ้า
นี่จ้ะ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ พ่อค้าบอกว่าก๋วยเตี๋ยวหมด แต่แม่ค้าบอกว่าเหลือแต่เนื้อ จะกินไหมจ๊ะ เข้ามาแล้วก็ต้องกินแหละเนาะ เดี๋ยวเรารอน้ำก่อน
น้ำเปล่าปะ น้ำโค้กมาแล้วจ้า พ่อค้ารอไหมจ๊ะ
<laughs>
เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟ แล้วกินเตี๋ยว
ได้มาแล้วน้ำโค้ก กินกันก่อนนะคะ ข้าวมื้อที่สองของวัน ตอนหกโมงเย็น
อ่ะหกโมงแล้วเหรอ อืม อิ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ นั่งเล่นชมบรรยากาศท้องนา นี่ด้านหลัง น่าจะแวะเป็นที่สุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อกี้แวะไหว้พระ เอ่อ หลวงพ่อโตเนาะใช่ไหม วัด
สตือ
วัดสตือ
อืม
เหมือนคนจะแบตออน ก็เลยไม่ได้ถ่าย ถือไว้แต่โทรศัพท์ก็เอาโทรศัพท์ถ่ายไว้ อืม ออกมาก็วิวสวยๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถ่าย <laughs>
เริ่มง่วงละ
เริ่มง่วง ข้าวก็นี่ มื้อที่สอง
พาซิ่งไง
ขอบคุณค่ะโอ้ช่วยยายด้วยน่ารักสุดๆแล้วไปไหนต่อคะเนี่ย
เท่าไหร่คะ
ที่เรา
อ๋อ
เดี๋ยวสองชามแคบหมูหนึ่งแล้วก็น้ำโค้กหนึ่ง
เตี๋ยวร้อยห้าสิบแค่หมูหนึ่งแค่หมูหนึ่งครกหนึ่งใช่ไหม
ครับ
อุ้ย
โอ้เรื่องตาเจมเจมไปเปิดไฟดวงนู้นให้หน่อยไปเท่าไหร่เนี่ยร้อยแปดสิบบาทจ้ะน่ารักจังเลยเนี่ยโพสเรียกลูกค้าให้ยายหน่อยนะ <laughs> ร้านชื่อร้านริมทุ่งชายคลองในเพจมีนะ
อ๋อ ริมทุ่งชายคลอง
จ้ะอ้าวทอนเท่าไหร่หนึ่งจ้ะสองร้อยสองสามขอบคุณค่ะโชคดีมีความสุขนะจ๊ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
อ้าวคืนตังค์ด้วยจ้ะ
<laughs> ไม่เก็บหรอก ดูวิวนะครับ ร้านริมทุ่ง อะไรวะ ชายคลอง
ใช่
ร้านริมทุ่งชายคลอง ไกลไปปะ
เห็นด้านหน้า
<laughs> อ่ะ กลับนะครับ ทำงาน อ่า ทำงานพาร์ทไทม์เสร็จแล้ว <laughs> เอาเอาเอา ก็เหลือระยะทางอีกประมาณ
ใครสนใจจ้างได้นะ
ประมาณอีกร้อยสี่สิบกิโล
แล้วยายคิดตังค์ผิด
อ้าว
ยายคิดตังค์เกินยายคิดตังค์เกินห้าสิบบาทเนี่ยยายยายเห็นจานผักเพิ่งนึกได้
อ๋อ อ๋อ
เออ
ก๋วยเตี๋ยวชามละห้าสิบใช่ไหมครับ
จ้าจานละห้าสิบบาทอ่ะ
<laughs>
โอ้หนูขอยายขอโทษดูหลงหลงลืมลืมดูดิพอเจอยาจานแล้วจะนับจานไงก็พี่ก็บอกสองยายไปกด
โอเค ก๋วยเตี๋ยวชามละห้าสิบนะครับ อ่า โอเค ก๋วยเตี๋ยวชามละห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็เราเหลือระยะทางอีกประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลกว่าจะถึงบ้าน ก็น่าจะถึงประมาณ สองทุ่มครึ่งนะครับ โอเค let's go <laughs> ครับ แล้วตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะครับผม นี่ ถึงบ้านโดยปลอดภัย ง่วง <laughs> คนซ้อนง่วง <laughs> โอเคครับ วันนี้ขอตัวเก็บรถนอน นอนก่อนนะครับผม ราตรีสวัสดิ์ครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศเตือนนะคะว่าจะมีฝนตกชุกหนาแน่นทั่วไทยแม้ว่าพายุไต้ฝุ่นโนรูยังเคลื่อนตัวมาไม่ถึงประเทศไทยก็ตาม คนไทยก็ต้องเตรียมเฝ้าระวังกับฝนที่จะต้องตกเพิ่มมากขึ้นนะคะ